คิดถึงยัง ไม่ได้เจอนะคิดถึงมาก อะไรนะครับ ไม่หรอก
ตีอยู่ป่ะฮัลโหลพี่ตีป่ะคุณดูตีไหมหนึ่งสองสาม
พี่ทิมค่ะเห็นว่าวันนี้มาเสวนาเรื่องเกี่ยวกับการ
ทราบ
เขาบอกไม่ตีอยู่ครับ
หนึ่งสองสาม สามสี่ ฮัลโหลหนึ่งสองสาม
แก้ได้ไหมครับ พร้อมนะครับโอเคเชิญเลยครับ
เรื่องงานเสวนางานแถลงข่าววันนี้
ครับ
ในห้องเรียนเลยค่ะเป็นยังไงบ้างครับ
ครับก็วันนี้เป็นการเสวนาที่คณะรัฐศาสตร์จุฬานะครับโดยอาจารย์บัณฑิตเป็นอาจารย์ที่นี่แล้วก็เป็นคนแปลหนังสือชื่อมรณกรรมประชาธิปไตย How Democracy Dies นะครับเขียนโดยอาจารย์ ศาสตราจารย์ที่มหาวิทยาลัยฮาร์วาร์ดนะครับก็ เป็นหนังสือที่ในแวดวงวิชาการเนี่ยได้รับการยอมรับกันคราวนี้ก็พออาจารย์เชิญมาปุ๊บเมื่อสัก ศุกร์ที่แล้วนี่เพิ่งกินข้าวด้วยกันกับผู้เขียน ก็เลยเล่าให้ผู้เขียนฟังว่าจะกลับมาที่รัฐศาสตร์จุฬาแล้วก็จะมาพูดเรื่องนี้แล้วก็เอาแก่นของหนังสือเล่มนี้เนี่ยมาวิเคราะห์ การเลือกตั้งประธานาธิบดีสหรัฐที่จะเกิดขึ้นวันที่ 5 พฤศจิกายนก็คงไปในเชิงวิชาการนะครับแล้วก็รักษาความเป็นกลางรักษามารยาททางการทูตเพราะยังไงก็ยังเป็นอดีตนักการเมืองแล้วก็เป็นอดีตแคนดิเดตนายกก็คงจะใช้ให้เป็นพื้นที่ปลอดภัยแต่ว่าก็พยายามที่จะวิเคราะห์โดยที่ไม่ได้เลือกข้างมากจนเกินไปนักแล้วก็ รวมถึงเล่าบรรยากาศของการหาเสียงของมหาวิทยาลัยที่ฮาร์วาร์ดกับ การเมืองอเมริกาและมาเปรียบเทียบกับที่เมืองไทยด้วยนะครับ
หลังจากที่พี่ทิมให้คำแนะนำรัฐบาลไปในช่วงนั้นเรื่องจัดลำดับความสำคัญ ตอนนี้มองการทำงานของรัฐบาลยังไงบ้าง
ผมก็ยังไม่ได้ตามเป็นรูปธรรมแต่ก็เห็นว่ามีหลายเรื่องที่ คืบหน้าแล้วก็เห็นว่าน่าตรงกันตั้งแต่ก่อนเลือกตั้งเลยนะครับนั่นก็คือการมอบสัญชาติน่าจะ 483,000 <laughs> ถ้าจำไม่ผิดผมก็คิดว่าเนี่ยเป็นสิ่งที่ มีความชัดเจนแล้วก็ใกล้เคียงกันตั้งแต่ตอนเป็นอดีตก้าวไกลนะครับแล้วก็แกนนำรัฐบาลอย่างเพื่อไทยแล้วก็มีการไล่ระบบชัดเจนนะครับตั้งแต่ปี 2527 ถึง 2543 คือเป็นพี่น้องชาติพันธุ์นะครับแล้วก็แยกประเด็นกันระหว่างเรื่องของแรงงานข้ามชาติกับเรื่องของเป็นคนไทยที่ยังไม่มีสัญชาติแล้วก็ให้เพิ่มความสัญชาติเขาก็เป็นสิ่งหนึ่งที่น่าสนใจแล้วก็ได้ตามดูว่ามีเรื่องเกี่ยวกับการท่องเที่ยวการทำ Winter Festival พยายามที่จะหาวิธีแก้ไขหลังจากที่มีน้ำท่วมเนี่ยก็คงอยากจะฝากต่อว่า มันก็ไม่ใช่เป็นเรื่องของการท่องเที่ยวอย่างเดียวนะครับแต่ว่าการตามดูแลเรื่องเกี่ยวกับโครงสร้างทางเศรษฐกิจนะครับการทำให้ประชาชนเข้าถึงแหล่งทุนหลังจากที่มี ภัยพิบัติไปนะครับแล้วก็รวมถึงการระวังล่วงหน้าไปถึงฤดูฝุ่นที่จะตามมาหลังฤดูฝน ก็น่าจะเป็น priority ที่สำคัญ สุดท้ายซึ่งก็ตรงกับที่พูดเมื่อกี้ก็คิดว่า กระทรวงพาณิชย์กระทรวงต่างประเทศก็คงจะเตรียม ที่จะคว้าโอกาส แล้วก็รวมที่จะบริหารความเสี่ยงที่จะเกิดขึ้นจากสถานการณ์ ไม่ว่าใครจะเป็นผู้ชนะ ผมก็ได้เล่าให้นักเรียนฟังว่ามีทั้งโอกาสแล้วก็ความเสี่ยงไม่ว่าจะเป็น คุณแฮร์ริสชนะ หรือคุณทรัมป์ชนะ ก็มีโอกาสที่การค้าระหว่างประเทศ ซึ่งจะมีความรุนแรงมากขึ้นเนี่ยประเทศไทยก็น่าจะมีโอกาสที่จะเข้าไปมีส่วนเกี่ยวข้องตรงนี้ได้ แล้วก็สามารถป้องกันความเสี่ยงต่างๆ ที่จะเกิดขึ้นกับอุตสาหกรรมยานยนต์เป็นต้นนะครับ อุตสาหกรรมอิเล็กทรอนิกส์อุตสาหกรรมการเกษตรพวกนี้ก็มีสิทธิ์ที่จะได้ทั้ง ประโยชน์หรือว่าโทษจากการที่ใครขึ้นมาเป็นประธานาธิบดีก็ตาม เราก็ต้องเตรียมพร้อมทั้งสองสถานการณ์ อันนี้ก็น่าจะเป็น 4-5 เรื่องที่เป็น priority หลักๆ ของรัฐบาลณปัจจุบันนะครับ
ขณะเดียวกันความนิยมของฝ่ายค้านนะครับเหมือนโพลก่อนที่ทีมจะกลับมาเนี่ย มาลดลงแล้วก็ประชาชนเนี่ยไม่เชื่อมั่นถึง 57%
ครับ
ตรงนี้มี
คือตอนนี้เนี่ยอย่างตอนที่สหรัฐอเมริกาเนี่ยเวลามีโพลออกมาเนี่ยน่าจะ 20-30 โพลตลอดเวลา ตั้งแต่ของฝ่ายซ้ายไปถึงฝ่ายขวา เวลาจะอ่านโพลนี่ผมไม่ค่อยดูที่ result เท่าไหร่ ผมไปดูก่อนว่าตกลงเป็นของ North Poll ของ Super Poll ของ Nida Poll หรือของที่ไหนเป็นสวนสุนันทาใช่ไหมที่ไหนทำ ของอเมริกาผมก็ทำแบบนั้นเหมือนกัน เพราะฉะนั้นเนี่ยมันก็ต้องดูแล้วก็วิเคราะห์ก่อนนะฮะ sample size เท่าไหร่ เสร็จแล้วเนี่ยก็ค่อยมา เรียนรู้ว่าฟังว่าไอ้สิ่งที่เป็นข้อที่อาจจะเป็นข้อ weakness หรือว่าข้อที่จะต้องปรับปรุงเนี่ยก็เชื่อว่าพรรคฝ่ายค้านก็จะปรับปรุงในสิ่งที่ควรที่จะปรับปรุง ในส่วนที่ไม่ได้เป็นข้อเท็จจริง แล้วก็อาจจะเป็นแค่โพลเป็นตัว sample เดียวแต่ว่ามีได้อีกหลายโพลเนี่ยก็คงจะที่จะเอามาผสมกันแล้วก็ช่วยกัน ให้กำลังใจไม่เสียไปด้วยในขณะเดียวกัน นั่นคงเป็นสิ่งที่พยายามอยากจะบอก
คิดว่าช่องโหว่ครับประชาชนเองยังต้องปรับอีกครับ
คิดว่าเขายังต้องการเวลาหน่อยหนึ่งแล้วก็ ถ้าดูการตามเนื้อผ้าอย่างอาทิตย์นี้มีกฎหมายอะไรเข้าบ้าง แล้วก็ได้ติดตาม ผู้นำฝ่ายค้านอภิปรายเรื่องเกี่ยวกับพรบการจัดการที่ดินอะไรทั้งหลาย ก็คิดว่าเขาทำได้อย่างน้อยที่สุดก็เท่ากับ standard อย่างตอนที่เป็นก้าวไกลไม่ตกลงแน่นอนนะก็ยังเชื่อว่าเขาสามารถที่จะทำงานจัดการได้ แต่ว่าในขณะเดียวกันก็เข้าใจว่ามีการโจมตีพรรคเยอะพอสมควรจากการดูที่จากสหรัฐ ก็คงต้องใช้โอกาสนี้ในการที่ในฐานะที่เป็นอดีตเพื่อนร่วมงานกับเขามา 5-6 ปีนะครับว่าเขาเป็นพรรคประชาชนที่มีความตั้งใจทำงานเพื่อคนไทย แต่เป็นการทำงานให้กับคนไทยแบบสากล ให้ทำงานให้กับคนไทยแบบที่เป็นประชาคมอาเซียน นะครับไม่ใช่เป็นพรรคประชาชนที่มีนามสกุล ไม่ใช่เป็นพรรคประชาชนพม่า ไม่ใช่เป็นพรรคประชาชน BRN แน่นอนเขามีความตั้งใจดีที่จะ แก้ไขปัญหาให้กับพี่น้องชาวไทยเพียงแต่ว่าบางปัญหาที่เกิดขึ้นในประเทศไทยเช่นเรื่องฝุ่น PM 2.5 เรื่อง online scam เรื่องการคอร์รัปชันจากแรงงานต่างด้าวที่ไม่มีการขึ้นระบบต้องได้รับการจัดการเพื่อผลประโยชน์ของคนไทยและผลประโยชน์ของคนเมียนมาด้วยเพราะฉะนั้นตรงนี้การที่มีกระบวนการที่จะพยายามบอกว่าเป็นพรรคประชาชนอย่างนู้นพรรคประชาชนอย่างนี้รวมถึงต้องให้เครดิตว่าพรรคภูมิใจกัมพูชาก็เกิดขึ้นเท่าที่ผมเห็นจากต่างประเทศอันนี้เนี่ยการที่มันใช้ ชาตินิยมมาเป็นเครื่องมือในการทำลายล้างทางการเมืองไม่ว่าจะเป็นเกาะกูดไม่ว่าจะเป็นพรรคภูมิใจกัมพูชาไม่ว่าเป็นพรรคประชาชนพม่าเนี่ยต้องวิงวอนพี่น้องสื่อมวลชนนะครับสื่อสารไปยังพี่น้องประชาชนว่ามันไม่ได้เป็นประโยชน์กับใครเลยยกเว้นคนที่ต้องการที่จะโจมตีแล้วก็ต้องการที่จะเบี่ยงประเด็นสำคัญสำคัญที่เป็น priority ของรัฐบาลอย่างที่ได้ถามไปใน 2-3 คำแรกก็ต้องช่วยกัน ให้ นับ 1 2 3 ก่อนที่จะเชื่อไปในทันทีว่าโอ้จะทำแบบนี้เพื่อที่จะเอาให้แรงงานต่างด้าวมาเป็นคนไทยโหวตเพิ่มขึ้นได้6 ล้านคนตามที่มีความพยายามที่จะปั้นข่าวไอ้ตรงนี้เนี่ยมันต้องแยกให้ออกว่าเป็นการโจมตี โพลนิด้าครั้งแรกผม 3% ผมจบที่ 46% ภายใน 3 ปี ขึ้นจาก 3 เป็น 6 เป็น 10 เป็น 21 เป็น 30 เป็น 42 แล้วค่อยเป็น 45 เพราะฉะนั้นถ้าเกิดถามว่ามีเวลาเท่าไหร่ผมว่าก็ยังมีเวลาจนถึงก่อนที่ประชาชนจะตัดสินใจเข้าคูหานั่นแหละ แล้วก็ผมเชื่อว่ามันเป็นกระบวนการที่จะต้องผ่านทั้งอุณหภูมิการเมืองที่ร้อนแรงผ่าน pressure หรือความกดดันแล้วก็ความอดทนในการใช้เวลาถ้าผมผ่านมาได้ผมก็เชื่อว่าคุณเทงก็ผ่านได้เช่นเดียวกัน
เมื่อกี้พูดถึงเรื่องชาตินิยมอะครับประเด็นเรื่องเกาะกูดพี่ทิมมองเรื่องนี้ยังไงบ้างประเด็นเรื่องเกาะกูดนะครับที่มีการ
คือต้องพูดให้ชัดก่อนว่าชาตินิยมไม่ได้เป็นเรื่องผิดและเผลออาจจะเป็นเรื่องที่โอเคแต่ชาตินิยมที่ล้นเกินจนทำให้เกิดการทำลายล้างกันทางการเมืองและการสูญเสียโอกาสความสัมพันธ์อันดีระหว่างประเทศในการเป็นประชุมอาเซียนอันนี้ต่างหากที่ต้องระวังตอบคำถามให้ตรงก็คือเกาะกูดเนี่ยคือเรื่อง OCA ใช่ไหมครับคือทั้งพื้นที่ ทับซ้อนทางทะเลเนี่ย JDA คือมาเลไทยกับมาเลเซีย OCA คือไทยกับกัมพูชา MOU 44 จบไปแล้วนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยผมก็ยังเชื่อว่าเกาะกูดยังไงก็ยังต้องเป็นของคนไทยแน่นอนถ้าจะมีการพูดคุยกันในเรื่องการ develop OCA เหมือน JDA เนี่ยมันก็ต้องกำหนดพื้นที่ที่เป็นพื้นที่ที่มีปิโตรเลียมอยู่แล้วก็มีการพูดคุยกันแค่นั้นเกาะกูดไม่ควรที่จะเข้าไปอยู่ ในการเจรจาครั้งนั้นผมจำไม่ถ้าจำไม่ผิดมันหลักพันกิโลเมตรทะเล 4,000 7,000อะไรสักอย่างเนี้ยมันไม่ใช่20,000กว่าคราวนี้ถ้าเกิดมันไปไกลถึงขนาดว่ากว้างขนาดไปครอบคลุมเกาะกูดเนี่ยมันก็เลยทำให้ประชาชนเกิดความสงสัยอันนี้เนี่ยประชาชนรัฐบาลเองก็ต้องออกมาพูดให้ชัดว่าถ้าจะทำเรื่องเกี่ยวกับปิโตรเลียมเนี่ยมันก็คือการทำ OCA จำกัดไม่เกี่ยวข้องกับเกาะกูดและเกาะกูดไม่มีทางเป็นของชาติอื่นยกเว้นประเทศไทยเพราะมันไม่ใช่แค่การตกลงกันระหว่างประเทศไทยกับกัมพูชามันคือ UNCLOS มันคือระดับสหประชาชาติที่มันมีระเบียบโลกบอกไว้แล้วว่าเรื่องแบบนี้เนี่ยมันเป็นเรื่องของ territory issue ของใครของมันมันไม่มีทางที่จะเป็นแบบนั้นได้คราวนี้ถ้าเกิดรัฐบาลพูดให้ชัดเนี่ยผมว่ามันก็จะได้จบไปว่าพื้นที่ที่มันเป็นข้อพิพาทกันอยู่เนี่ยมันอยู่แค่ในตรงนี้เท่านั้นมันไม่รวมเกาะกูดอยู่ถ้าตอนนั้นผมก็คิดว่าไอ เชื้อไฟที่จะทำให้เกิดการ ใช้การความชาตินิยมแบบล้นเกินมากเกินไปเนี่ยก็จะได้หมดไป คราวนี้ก็จะได้เป็นการสู้กันในเรื่องของการแก้ไขปัญหากับพี่น้องประชาชนการผ่านกฎหมายที่ก้าวหน้าการตรวจสอบรัฐบาลที่ควรจะเป็นเพราะว่าเรื่องพวกนี้ก็น่าจะจบได้แล้วนะครับ
การเกิดนิวเคลียร์มันจะเกิดผลเสียยังไงบ้างครับถ้ายิ่งช้าไปอย่างเงี้ย
ก็เป็นผลเสียกับทางรัฐบาลเองนะครับอย่างที่มีกระบวนการที่อาจจะที่ตั้งคำถามว่าตกลงมันไอ้พื้นที่ที่จะพูดคุยกับรัฐบาลกัมพูชาเนี่ยมันหลักพันหรือมันหลักหมื่น ถ้าเกิดคุณพูดให้ชัดว่ามันจบแค่นี้จริงๆเนี่ยคนเขาก็จะได้ไม่คิดเลยเถิดเหมือนอย่างที่ท่านรองนายกกังวลท่านนายกกังวลว่าท่านนายกไม่ยอมบอกว่าตกลงแล้วมันอยู่แค่ระบบเท่านี้มันก็ไม่ได้ต่างจาก JDA ที่มาเลเซียมันคือเราไม่ได้สูญเสียผลประโยชน์แต่อย่างใดการแบ่งผลประโยชน์จะเป็นในลักษณะแบบไหนก็น่าจะเป็นแบบเพราะสมัยก่อนถ้าจะไม่ผิดมันก็เป็น ผลประโยชน์มันเป็นของ Total Fina Elf ของฝรั่งเศสหรืออะไรอย่างเงี้ยคือมันไม่ได้เกี่ยวข้องกับไทยกับประเทศของนั้นด้วยซ้ำไปเหมือนอย่างที่เป็นไอ้ยาตระกูลของเมียนมาของอะไรพวกยูโนแคลอะไรพวกสมัยก่อนนั้น ก็พูดให้ชัดก็แค่นั้นเองแต่พอมันไม่ชัดคนมันก็ตั้งคำถาม แล้วมันก็เป็นการเปิดช่องให้เอากระแสชาตินิยมมาใช้ซึ่งมันไม่เป็นประโยชน์กับชาติไทยไม่เป็นประโยชน์กับประชาคมอาเซียนไม่เป็นประโยชน์กับความเป็นหนึ่งเป็นเดียวของอาเซียนในช่วงที่กำลังจะเกิดการเลือกตั้งครั้งใหญ่ของอเมริกาแบบนี้เพราะฉะนั้นมันก็แทนที่จะใช้ความเป็นปึกแผ่นของอาเซียนในการบริหาร อุณหภูมิภูมิรัฐศาสตร์เราก็พลาดโอกาสนี้ไปเพราะฉะนั้นก็พอเถอะแล้วก็อธิบายซะว่าเกิดอะไรขึ้น
คุณว่าอีกเรื่องหนึ่งตอนนี้มันมีคนไปยื่นร้องยุบพรรคเพื่อไทยกับกกตและศาลรัฐธรรมนูญ มันเป็นประสบการณ์ที่คล้ายๆกับพรรคก้าวไกลเขาเคยผ่านมาแล้ว ในกรณีที่ว่าคุณทักษิณมาครอบงำชี้นำพรรคตรงนี้มีความเห็นยังไงตรงนี้
ผมคิดว่ากระบวนการในการร้องอะไรพวกนี้มันต้องได้สัดส่วน นะครับก็คือถ้ามันจะมีกระบวนการอะไรแบบนี้มันก็ต้องมีบัญญัติให้ชัดเจนว่าในกรณีแบบนี้มันจะต้องไม่ได้เป็นการยุบพรรคหรือว่าอะไรที่เกี่ยวข้อง แล้วในเรื่องของภายในผมก็ไม่สามารถจะไปก้าวล่วงได้ว่าตกลงเขาครอบงำหรือไม่ครอบงำอันนี้ผมไม่เกี่ยวถูกไหมแต่ว่าในภาพใหญ่เนี่ยคือเราไม่ควรที่จะให้การเมืองที่เกิดขึ้นมาจากประชาชนเนี่ยตายโดยองค์กรอิสระได้เพราะว่ามันก็จะเกิดคำถามกับองค์กรอิสระว่าที่มาจากที่ไหน ความโปร่งใสเป็นยังไงความรับผิดชอบขององค์กรอิสระพวกนี้คืออะไรถ้าเกิดพวกนี้จะหมดไปเนี่ยมันง่ายที่สุดก็คือความได้สัดส่วนระหว่างสิ่งที่เกิดขึ้นกับโทษถ้าเกิดการครอบงำจริงๆโทษมันก็ควรที่จะได้สัดส่วนไม่ใช่ถึงขนาดว่าทุกเรื่องยุบพรรคหมด ไม่ว่าจะโทษขนาดนี้โทษขนาดนี้หรือโทษขนาดนี้การลงโทษคือยุบพรรคหมดอันเนี้ยผมว่ามันไม่เป็นไปตามตรรกะแล้วก็สามัญสำนึกแล้ว
ก็คือการครอบงำที่ไม่ควรจะถึงขั้นกับยุบพรรคว่าต้องดูกันรายละเอียด
คือผมไม่สามารถตอบลงขนาดนั้นได้เพราะผมยังไม่ได้อ่านคำของทนายนะแต่ว่าก็คือตอบได้ว่า มันควรได้สัดส่วน กับความผิดที่เกิดขึ้นแล้วก็แล้วในขณะเดียวกันศาลรัฐธรรมนูญหรือว่าองค์กรที่เกี่ยวข้องกับรัฐธรรมนูญมีหน้าที่ปกปักรัฐธรรมนูญการเกิดรัฐประหารเนี่ยผมก็ยังคิดว่าโทษมันควรจะหนักกว่าการที่สมมติว่ามีการครอบงำสัดส่วนตรงนี้มันก็จะต้องได้ทำไมคนทำรัฐประหารไม่เห็นมีโทษอะไรเลยเป็นต้น
ทางด้านคุณอิทธิพรก็ให้สัมภาษณ์ในกรณีการยุบพรรคของพรรคเพื่อไทยอะค่ะว่ามันจะมีมาตราหนึ่งที่จะต้องให้ผู้ถูกร้องมาทำการชี้แจงย้อนกลับไปเทียบเคียงกับพรรคก้าวไกลนิดนึงในข้อปฏิบัติเหมือนกันหรือต่างกันยังไง
ของก้าวไกลตอนนั้นเขาต่อสู้ก็คือว่าไม่มีโอกาสได้ชี้แจงตามระเบียบใหม่ที่ทำหลังการยุบอนาคตใหม่ตอนนี้ระเบียบมันเกิดขึ้นแล้วพรรคเพื่อไทยก็ควรที่จะมีโอกาสได้ชี้แจงครับ เพราะถ้าเกิดมีโอกาสให้ชี้แจงแล้วจบที่กกต.ไม่จำเป็นต้องไปถึงศาลรัฐธรรมนูญเพื่อไทยมีสิทธินั้นที่จะได้รับทำเพราะว่าอันนี้ก็คือเป็นระเบียบทุกพรรคก็ควรที่จะมีระเบียบกันก็อย่างที่เคย ใช้ในการแถลงตอนยังเป็นก้าวไกลผมยังบอกว่าไม่ควรมีสองมาตรฐานไม่ควรมีการยุบพรรคแบบทางด่วนกับยุบพรรคแบบทางธรรมดาแล้วก็ในการที่มีโอกาสให้เขาชี้แจงเนี่ยมันเป็นสิทธิในการที่ไม่ไปผูกขาดอำนาจของกกต.มากเกินไป
คุณพิธาตอนนี้ก็มีการตั้งข้อสังเกตว่ามีปัญหารุมเร้ารัฐบาลอะไรอย่างเงี้ยค่ะเรื่องทั้งคดียุบพรรคเรื่องปัญหาเศรษฐกิจที่ไม่ดีขึ้นอะไรอย่างเงี้ยค่ะท้ายที่สุดแล้วอาจจะเหลือเวลาปีหรือปีครึ่งจะทำให้พรรคเพื่อไทยค่ะชิงยุบสภาก่อนที่จะเสร็จสิ้นคดียุบพรรคหรือเปล่า
ก็เป็นเรื่องของพรรคเพื่อไทยเป็นเรื่องของนายกรัฐมนตรีด้วยไม่ใช่เป็นเรื่องของพรรคเพื่อไทยก็มันการเมืองมันก็เกิดขึ้นได้หมด ผมเคย คุยกับอาจารย์ฝรั่งบอกว่าอายุของรัฐบาลไทยที่ก็อยู่ประมาณปีครึ่งเท่านั้นแหละถ้าไม่ใช่มาจากเผด็จการ มันก็อยู่ใน average ที่มันสามารถที่จะเกิดขึ้นได้ผมก็เชื่อว่าทุกพรรคการเมืองถ้าเป็นนักเลือกตั้งแล้วก็ยึดโยงกับประชาชนมันก็ต้องพร้อมเลือกตั้งในทุกโอกาสที่จะเกิดขึ้นอุบัติเหตุทางการเมืองก็เกิดขึ้นได้หมด
ขอถามอีกนิดนึงครับเรื่องนิรโทษกรรมกับเรื่องประชามติอะครับตอนนี้มันไม่ทันในสมัยนี้แล้วเนาะไปสมัยหน้ายังมีข้อกังวลเรื่องอะไรไหมครับเพราะว่าเงื่อนไขที่ทุกพรรคการเมืองให้เหตุผลมาคือเรื่อง112เรื่องเดียว
ก็กังวลถึงสัญญาที่เคยให้ไว้กับพี่น้องประชาชน กังวลถึง สัญญาที่เคยพูดต่อหน้าสื่อมวลชนทุกคนว่าสิ่งแรกๆที่ควรที่จะทำเป็นการแก้รัฐธรรมนูญซึ่งต้องมีการทำประชามติแล้วก็การนิรโทษกรรมทางการเมืองถึงแม้ว่าจะเห็นต่างไม่เห็นต่างเนี่ยมันก็เหมือนกับดูเหมือนกับว่ามีการประวิงเวลา มีการแบบศึกษาแล้วศึกษาอีกโดยที่มันไม่ได้มีความจำเป็นอะไรนะแล้วก็สวเปลี่ยนชุดใหม่ตอนนี้ก็เป็นประธานขึ้นมาใหม่ก็ยังดูเห็นไม่ชัดว่ามันจะเกิดอะไรขึ้นก็ยังเป็นความไม่แน่นอนในการเมืองไทยต่อไปแล้วก็คำนึงถึง ประชาชนที่
ท้ายที่สุดมองทางออกนี้ยังไงครับ แค่ฉบับร่างรายงานนิรโทษเองยังถูกตีตกไปขนาดนี้แล้วไปแก้จริงๆเนี่ยมันมีทางออกไหมครับ
ผมคิดว่าถ้าเกิดเจตจำนงของประชาชนมากพอเนี่ยมันก็มีทางออกทั้งนั้นแต่แน่นอนว่าถ้าเกิดนักการเมืองก็ดีไม่ว่าจะเป็นสภาสูงหรือสภาล่างไม่ได้ยึดโยงกับประชาชนพูดไว้อย่างทำอีกแบบหนึ่งใช่ไหมครับแล้วก็ คนที่เป็นประธานก็อยู่พรรคเดียวกันปรากฏว่าโหวตออกมาก็ไม่ได้ตรงตามที่ ตัวเองเสนอยติที่ตัวเองเสนอมายังกับนักการเมืองทุกคนที่ ดูแลที่พยายาม ทำงานเพื่อกับประชาชนอยู่รวมถึงทั้งคุณแพทองธารแล้วก็รวมถึงคุณเท้งณัฐพงศ์ผู้นำฝ่ายค้านด้วยครับ
และมีจุดเด่นกว่านั้นคือ ไม่เคยคุยโตโอ้อวด ทำงานก็ไม่ชอบเอาหน้า